โอเค สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง WhatGG นะ อยากมีคนขอบิวแบบที่เล่นสาย Krabi กระบองให้ดูหน่อยนะ ก็เลยเอาสายนี้มาให้ดูแล้วกันนะงบประมาณก็100,000นะ ก็เป็นสาย quaterstaff นะ เป็นสายเหมือนคล้ายๆกับค้อนอะใช้ skill เสร็จรอบนึงแล้วก็ถีบก็ออกเขาเรียกว่าสายอะไรวะ สายไคไหม ประมาณนั้นเลยมั้งบิวของผมก็จะใช้เป็นเท้า hunter นะ skin ก็จะเป็น skin วิ่งเพิ่ม CC นะทำให้ศัตรูโดน stun นานขึ้น เสื้อก็เป็น Wind Walk นะ เอาไว้รอ skill แล้วก็หัว Mage Crown ใช้เป็น skill เตะนะ ส่วน skill อาวุธก็ตามนี้เลย skill 1กิ้งนะผลักศัตรูให้กระเด็น เอาไว้หนีทำให้ศัตรูเสียหลักด้วย แล้วก็ skill 2นี่กดแล้ววิ่งเร็ว 4 วินาทีนะ แล้วก็พอไปตีศัตรูก็ติด stun นะ มันจะเป็น combo กับผ้าคลุม พอศัตรูติด stun ปุ๊บมันก็จะยืนแช่ไฟผ้าคลุมของเรา ประมาณนี้ combo ก็เริ่มจากกด skill 2แล้วไปกดรองเท้า พอวิ่งเข้าไปตีได้สำเร็จก็กด ulti ตามนะ ulti ตามแล้วก็กลิ้งออกแล้วก็เตะด้วยหัวแล้วก็รักษาระยะเอาไว้นะ ถ้าเขาวิ่งมาแล้วเราไม่มีทางจะหนีแล้วก็ wind walk ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะลอง combo ให้ดูนะ combo แล้วนะเราเห็นศัตรูนะเอาเป็นในตัวนี้แล้วกันนะศัตรูเราศัตรูปุ๊บกดรองเท้าเลยปุ๊บกดนี้ปุ๊บกด skill 2นะตี พอตีปุ๊บโดด กลิ้งออก ตายซะแล้ว แค่นี้แหละ combo มันนะ แล้วก็ ถ้าหมด combo หมดมุกแล้วก็เตะมันออก แล้วก็รอ skill ใหม่นะ วิ่งวนหาที่วน โอเค combo คนก็ประมาณนี้ ถ้าจะ combo มอนก็เปลี่ยน skill Q เป็น skill ที่1นะ ตีติดทำสัญลักษณ์2ครั้งแล้วทำให้ติด stun นะ ก็เปลี่ยน skill W skill นี้ทำให้ damage แรงแล้วก็เป็น skill หมูนะแล้วก็เอาเป็นตีดูด mana หรือดูดเลือดก็ได้ หัวก็เปลี่ยนเป็นเคลือบพิษนะละลายเลือดบอสไวๆ เสื้อก็เปลี่ยนเป็น Infernal Shield นะทำให้เราเหนียวนะ รองเท้าก็เปลี่ยนเป็น Refreshing Sprint ทำให้ skill เรา cooldown ไวนะ วิ่ง map ก็ดีด้วย อาหารที่ใช้วันนี้ก็เป็น damage นะ แล้วก็ยาเฟี้ยงใส่คนจะได้ปิดคนไวๆ โอเค เดี๋ยวไปลงสถานที่จริงกันเลย เราควรจะทำทางวนไว้ด้วยนะครับ โดดเปิดไปเลย นี่ W อันนี้ก็ฟาร์มง่ายๆครับ เราควรจะลากมอนเป็นกลุ่มๆนะครับ เพื่อที่ว่า skill เราใช้ชุดเดียวมอนจะได้ตายเลย โอเค เราได้ไปหาคนอื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยน skill นะ ตามที่บอกเลย โอ้เปลี่ยนเยอะจัด โอเคนะเราก็เปลี่ยน ตามนี้เลย ดูไม่ทันก็กอเอานะ <laughs> มีศัตรูน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ นี่ทำไมวันนี้กระตุกอะไรวะ น่าจะอยู่แถวๆนี้ เดินไปเรื่อยๆ โอเคเขาอยู่นี่นะ กำลังเดินย้อนมาหาเราเดี๋ยวเราดักเขาตรงนี้ดีกว่า ใส่กับดักของบ้านมานี่แหละ <laughs> มาแล้วมาแล้ว โอ้โห เจอไพโลนะครับเอ้าพี่ตีมันทำไมล่ะพวกกันโล ชิบหายแล้วกู โดดไปแล้วนะครับไม่น่าทัน เย่แน่
ตายเพราะมึง
โอ้โห เรียบร้อยจะโปรดฆ่ากูทีเถอะเรียบร้อยนะไฟนี้เราก็แพ้ไปนะ เราเจอกำแพงไฟไพโลเข้าไปนะ
มึงดีนะ
สู้ยาก ไม่อยู่เฉย ก็ไม่อยู่แล้วครับ สายอะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ยแมนไปไหนเนี่ยฮัลโหลเพื่อน สงสัยมันจะหลุด เราควรจะส่งเขากลับบ้าน บ๊ายบายเพื่อน ร้อยนะฮะแล้วก็ ชนะอย่างไม่เป็นทางการ <laughs> โอ้เชี่ยอะไรเนี่ย กระตุกชิบหาย นี่ก็ไม่มันเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปอ๋อมีพรีเมียมด้วย ถ้าเราไม่เตะเราใช้ skin พิษก็ได้นะแบบคือกด คือเจอหน้าปุ๊บกดเท้ากด skill W แล้วกด D เข้าไปพร้อมกันเลย3 skill เฮ้ยมันตีเสาทำไมวะเคมอป่าวะ ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่เคมอละ เข้าให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ เรามันเข้าระยะนี้ดีกว่า มันต้องวิ่งไว้นี่ดิ อยู่ตรงนี้ปุ๊บมันต้องวิ่งถอยมาตรงนี้ มาแล้วมาแล้วไปครับผม กระเด็นไปดิ ปึ๊บเฮ้ยโดนได้ไงวะเฮ้ย ไปเท้ายักษ์ นี่เราก็เครื่องยาใส่เข้าไปแล้วนะ เขาไม่มีของหนีไอ้กระตุกเลยตอนนี้เฮ้ย เจ๊ ครับ ไปเลยนะครับวิ่งมาเลย อุ้ยเจ็บเจ็บ เห็นไหม ไม่กระตุก <laughs> หาย มีทางวนว่ะ ตอนนี้มันน่าจะมีเท้ายักษ์ปะเฮ้ยมันกินยานี่หว่าเท้ามันใช้เท้าไนท์บูท นะครับวิ่งไล่เลยวิ่งไล่เลย บูทคอมแบทว่ะ กำลังไฟเลย ยาเราหมดแล้วนะครับเคลี้ยงไป2ขวดแล้วเอ้ยเราซื้อมา3นี่หว่า เอ้ยไปเลยไปเลย เฮ้ยไม่ถึง กูโดดดักนี่ไง ไป เรียนแช่ไฟเราอยู่นะ เสียหลักไปเลย เฮ้ยซูนามาตะครับวินวอล์ก โดนดักนะครับ มากิ้งไปหนึ่งทีเรียบร้อยฮะเราชนะแล้ว รีบเก็บของนะครับผม
ได้คลิปแล้วใช่ไหม โคตรสวยนะ
ของเต็มเลย มีของเต็มรีบกดรีบกด โอเคได้แล้วนะ ไฟสุดภาคภูมิใจของเรา <laughs> แต่นี้ก็ไม่ค่อยถูกกับ Watcher นะเพราะเรามี skill Wind Walk ศัตรูอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะ โอ้โห Trinity ครับ ไอ้ สู้ยากครับผมตอนนี้ คุณกระตุกได้โปรด ต้องกิน อาหารก่อนนะ กระตุกอะไรนะครับฮัลโหล เราน่าจะไปเปลี่ยน skill มาแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราต้องพึ่งมอนตรงนี้กันหน่อยรอบสองนี้ผมว่าเขาน่าจะโดดปากแน่ๆเลยนะ มันใช้อะไรบ้างวะ เอายักษ์เน้นวิ่งมีสะท้อนด้วย ไอ้โอ้โหชิบหาย ชิบหายแล้วครับ ต้องไปทางนี้แล้วล่ะ โอ้โหมันมีเท้าด้วย ตายเถอะ จริงนะครับผม ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับจังหวะนี้ มีตัวอะไรวะ นี่ เราเด้งแล้วนะ อย่าเพิ่งกระตุก ไปซะ ทางข้างหน้า นี่เราก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หรือคอมแบท <laughs> โอเคเรามีกับดักนะ เหมือนเขาจะล่อเราไปที่อื่นนะ เอาชิบหายกระตุก ไปซะ ชนะเขาไม่ได้แน่ครับ วินวอล์ก เราต้องหาที่ที่มีมอนนะครับ มันพาคุณมาทางนี้เนี่ย ต้องเตะเขาเข้าไปในมอนให้ได้ เราไม่มีกำลังรบ อัพโอเค จิ้มโดนด้วย อู้ยาก ไปละกูไม่อยู่ละ โอ้ เราโดนชาร์จลดเลือดแล้วนะ ได้ต้องเปลี่ยน skill สู้ครับ เป็นเสื้อลองเป็นเสื้อสะท้อนดูดีกว่า ต่างคนต่างตี แต่มันตีแรงอะทีนิตี้ มาเราลองไม่ไหวยังไงก็ มันกระตุกอะไรวะ โอ้ยไม่ไหวยอมแพ้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาทางตันที่ไป เอือ โอเคเดี๋ยวเราไปลองบิวอื่นกันเนาะมันก็จะประมาณเดียวกันเนี่ยแหละครับ โอเคเราก็มาต่อกันในไฟที่4เป็นไฟสุดท้ายนะครับผม เฮ้ยบิวนี้ทำผมสูญเงินไปแล้วเนี่ย <laughs> ทุนหายกำไรหด แจ้งเตือนไปหนึ่งทีโอเคเขาอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะ ไปอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเราพร้อมแล้วเราก็ เป็นทางยาวอย่างนี้เลยนะ ถ้าเราพร้อมแล้วเราก็เข้าเลยครับผม ข้างหน้ามีกับดักนะ เฮ้ย เอ้าเฮียละ ชิบหายมาหลุดเลยตอนนี้เนี่ย เวน เป็นที่อะไรครับเนี่ย โอ้แล้ว skill กูรีด้วย เออไปเลยกูดเลย เอออะไรกันครับนี่ เรียบร้อยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูถูกบังคับให้มาแพ้ใช่ไหมเนี่ย พอเลยพอเลย กูเลยงึด โอเคสำหรับบิว Krabi กระบองของผมมันก็ล้มเหลวไปนะ ไฟสุดท้ายเมื่อกี้ก็โดนบังคับแพ้ไปนะ ถ้าใครจะเล่นก็เอาไปพัฒนาต่อเอานะครับ นี่ผมก็ทำให้ดูพอเป็นแนวทางนะ <laughs> แตกรัวๆเลย โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน หาตังค์เพิ่มก่อนครับ สวัสดีครับผม
I'm headed to the top, I'ma do it. I'm headed to the top, I'ma prove it. And baby girl, I like what you're doing.